คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอ้ยปันฝ่าพา ปานว่าผ่าพาเปียงกะบ้านน้องแตกสลาย เฮ็ดทำไม
ครับเอ่อเนาะ
เออต้องเอาตัวเออ
อ่าหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา
ครับ ครับ
อืมอย่าลืมย้ายบ้านเด้อว่าสั่น
อืม
อืมนะครับกลับมาให้กำลังใจ
ครับ
ถึงแม้ว่างวดที่แล้วมันเข้ามางวดเมื่อกี้หลุด
ครับ
เป็นเรื่องปกติ อืมนะครับ
ง่ายไหนยังก่อ
ย้ายให้ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
กับศูนย์เจ็ด
ครับศูนย์เจ็ด
กับศูนย์เจ็ด
เอ่อเลขออกหกสาม
หกสามโอ้ยแต้มเดียว
แม้เฉียดไป แต้มเดียว โอ้ตาหนายเนาะ
อืม ก็คนก็ถือน้ำยายหลายเติบอยู่เด้เขาซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น
เออก็ถูกจุด
อืม อืม
เออ
เอาเดี๋ยวก่อนสิเข้าเรื่อง
ครับ
พอดีอ่าสื่อของบำรุงร่างกายมาให้ยาย
เออ
เพราะว่าเฮาสองคนนี่ไปไสในส่วนมากถ้าเฮาอ่าเบอร์สื่อของเฮาก็สิมีเอ่อให้แต่เฮาบ่ค่อยได้ทายลง
ครับ เล็กๆน้อยๆครับ
อ่าเขาก็คอมเมนต์ด่าแต่เฮาอะนะ
อืม
เอ่อมามื้อนี้เอานะครับยายนะครับเนาะ
ยายสาธุ
เออขอบคุณ
อ่าบำรุง
ยาย
หลายๆเออ
ร่างกายเด้ อ
ให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาที่แม่น้ำแม่นาที
อืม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  ครับ บ่บ่ต้องโชว์ของเขาดอก
เออ
เออ เนาะ นะครับก็มาให้กำลังใจยายบ้านเฮา
ครับ
อ่ามันเลขมันมันเป็นเรื่องปกติ
อืมมีเขามีหลุด
มีเขามีหลุดงวดเมื่อกี้หลุดงวดหน้ามันอาจสิมากก็ได้เด้เนาะยายเนาะ
ก็บ่ฮู้แล้วมันบ่ทันฝันเนาะ
อื มบ่ทันได้ฝัน
อืม
เด็กบ่ถือก็รับมวลปันหยัง
อืม โอ
ลูกว่าแม่อย่าคิดหลายเด้อนะ
้ อืม
โอ้ยก็คิดแน่ล่ะ
เออ
เขาหมดเงินหมดทองนำแม่หลายกันเลยว่าเออ
อื ม
เออมันความฝันเนาะไปถึงหัวมันสิเป็น
ไอ้สมหัวมันสิขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ เออเป็น
อืม ก็ก็ฮู้ปานนั้นว่าสิกลับไปขายน้ำเงี้ยมาเสีย เนาะนะครับก็อ่าผมในฐานะครับคนสุรินทร์นะครับ
ครับ
อ่าสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขของยายว่าน
ครับ
ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอ่า เอฟ ซี ท่านผู้ชม
อืม
อืมนะครับเพราะว่าเฮ็ดจังไดแล้วมันหลุดไปแล้ว
มันรู้
เอาใหม่แล้วเนาะยายเนาะเออกองสลากเขาบ่ได้ยุบง่ายบ้าง
มันก็จะให้ถือจริงๆเอามันบ่ถือ
แม่นเป็นจังไดเนาะ
กันได้โหได้สิเออเอา
แม่ ขายของมาดีจากสามถุงอยู่ไม่ได้
เหมือนกันนะ นอนฝัน
อืมนั่นแน่มันฝัน ก็เลยคิดไปเนาะเพราะว่าการไม่ได้เนาะ
กันก็ขอโทษขออภัยลูกหลานหลายๆล่ะ
อืม อ่าไอ้เมื่อกี้ยายว่าโอ้เสียดายบ่ได้แสดงทายหยังบ่เมื่อกี้วะ
บ่ได้แสดง
อืม พาพานี่เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำ
ของยาย
บ่ได้เบิ่ง
อืมงวดก่อนได้เบิ่งเนาะ
จ้า
เออสี่สามตรงๆแม่เลขนี่มันสิบ่ไปใส่ตัวสามเนี่ย
ผม ทำไมยายของแท้ได้ตัวนี้ขึ้นของแบบเลย
เออกับความไม่ล่ะ
ไอ้เจ๊ไม่บ่ยายนี่
โอ
แต่แต่บ้านผมเอิ้นผาไหม
้ยกะอุ้ย เฮ็ดก็คือเขา
ซื้อเขา
เออ
โอ้ย ฮะมีมีอย่างมีลูกบ่
ไม่ใช่
อ๋ออืมเดี๋ยวนี้เรานิยมผ้าไหมกัน
ครับ
อืม
ไป
เอามานี่นี่นอนรับตั้งแต่เลขบ่ถึงนี่นอนรับดีแห้ง
เรา บ่ฝันรับดี
บ่บ่บ่ฝันแม่นบ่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 ฝันเนาะ
ตาบ่บ่
อืม
ไม่ดีนอน
ที่อืมนอนม่วนหลายเออขาดเยอะสั่น
บ่เดี๋ยวละ
อืมครับก็นะครับมานี่ก็บ่ได้มาเอาตัวเลขได้คนสุรินทร์
ครับ
มาบอกกับยาย
มาเว้ากับยายว่า
อืมอืม
เป็นจังไดสบายดีบ่
เออ
เรียกออกแล้ว
อ่าด่านเราเป็นห่วง เอฟ ซี หลาย
เออ เอฟ ซี เป็นห่วง
แม่น
เอฟ ซี เป็นห่วงยายว่ายายอยู่จังไดเนาะเนาะว่า
อืม
อันนั้นผู้อันทางโดยเอ็ดตัวมันโทรมาว่ายายเป็นจะได้บ่ถือกระซ้างมาต่อยายมาแต่หมดหมดนำเป็นหมื่นพุ่นละนะ ต่อยายนะ
อืม
เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าหลวงหยังหลวงพ่อรวยแต่หลวงพ่อรวยตกลงมาหกสามหนูก็บ่เอา
อืม
หนูฟังได้สองหนูก็บ่เอาเอาเลขยายอย่างเดียว
ว้า
เอาว่าถือจึงไปหายายเพิ่นว่า
อืม
เออโอ้
โอ้ย
ยมั่นใจแต่ว่า
เออจะได้ก็ฝากเอ่อเสื้อมันในเลขเจ้าของไว้ก่อนเด้อก่อนที่สิไปตามเลขผู้อื่นเนาะคุณสุรินทร์เนาะ
ครับ
อืม
เนี่ยล่ะ
ได้หมดบนล่างหมดตัวนั้นหกสามกับสองหนึ่ง
เออถือจนน้องบ่เอา
โอ้ถือตัวร้อน
บ่เอานะ
อืมมากเลขได้หลาย
มาเลขยายหลาย
โอ้ยอันผมก็มักคือกันเลยผมกับด้อนคือกัน เออเอาว่ากันใหม่เนาะอืมเอา
ยายอยากฟังลำยาย
นั่นนี่ละมาเออมามาแบบฟังล่ำแบบแก่สับให้จังหน่อยหนึง
ได้เออ
เออเออได้มีข้อใดที่เหลือพอท่านจะล่ำเอา
มันมันก็ย่านมันไปบ่ถึงนะ
อืมมันมันมันเลขบ่ถึงนี่เสียเส้นไปเลย
ยายลองเบิ่ง
อ่าลอง
จันทานหน่อยนึงอ่ะ
อ่าเอาตัวที่เริ่มต้นใหม่เลยบ่
อืมสังขารตรงสังขาร
อ่าต้องสังขารเนาะเลขมันบ่ถึงเนาะเออเฮาก็โปงมั่ง
เข้าใจเนาะ
เออ
สวัสดีจ้า ยายว่านเด้ออีหล่าเอ้ยนี่สิตรงสังขารแน่รีบบ่ถือ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆด้วยจ้า
ครับผม
ยายล
อย่าเนี่ยปากคอย
เออแม่มารับสีด้านนี้หรอก
ตั้งแต่แค่ว่ามีนะแค่ว่าท่านออกอยู่ สังขารร่างกายต้องตายเป็นผี อยู่ในโลกนี้ไม่มีแก่นสารทรัพย์สินเงินทอง เป็นของสถานไม่ใช่ของท่านลูกหลานต้องลา อย่ามัวประมาทโอกาสยังมี อย่าหลงโลกีจะมีปัญหา โลกนี้แท้จริงเป็นสิ่งมายา เป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าจีรัง สังขารร่างกายอยู่ไม่กี่ปีก็ตายเป็นผีไม่มีความหวังเกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทางสู่ยังกองกรจะห้ามไม่ฟังจะรั้งไม่หยุดเป็นสิ่งสมมุติตามพุทธสอนอำนาจใดๆอย่าไปวิงวอนให้ช่วยเราตอนที่วันสิ้นใจสังขารเหล่านี้เป็นที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้อย่าร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไรหิวอิ่มเกินไปก็อยู่ไม่นานหนาวก็จะตายร้อนไปก็แย่ลำบากแท้ๆนี่แหละสังขาร ต้องกินต้องถ่ายทนไปทุกวันดูน่าสงสารคิดกันให้ดีสังขารร่างกายทั่วไปเน่าเหม็นมีของกากเด่นมองเห็นทุกทีได้เข้าได้ออกหยอกย้อนมากมีล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วกันน้ำเลือดน้ำนองล้วนของปฏิกูลไหลมาเป็นมูลพอคูณไหลจันข้างนอกเน่าเหม็นมองเห็นข้างในที่ข้างในนั้นล้วนฉันไม่งามสังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตนเกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนห้ามต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลามเมื่อเจ้าโดนห้ามสู่เชิงตะกอนตอนมีชีวิตต่างคิดยึดมั่นของแกของฉันพากันเดือดร้อนโลภโมโทสันหลายชั้นหลายตอนไม่ฟังคำสอนของพระศาสดา ยามตายเป็นผีไม่มีที่พึ่งเงินจากตะลึงอย่าพึ่งทำหาไม่ตามที่ตนที่คนหามาก็ต้องไร้ค่าเวลาสิ้นใจแบมือให้เขาเอาน้ำช่วยรถเพราะว่าทั้งหมดเอาไปไม่ได้ช่วยเป็นพยานรู้กันทั่วไปให้คนทั้งหลายจำไว้ทั่วกันมีเพียงเท่านี้เท่าที่เกิดมามันเป็นมายาอย่างน่าสงสารมาทำกุศลหนีพ้นกันดารไปสู่นิพพานทั่วกันเลยดีสละกิเลสเป็นเหตุให้ทุกข์เป็นทางที่ถูกพบสุขสดใสเป็นนิพพานังปรมังปัจจัย ทานศีลภาวนา ตลอดไป เถิดเอ่ย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ยังม่วนคือเก่านะยายเนาะอืม ฟังฟังแบบตุ้งสังขารเนาะ
มันบ่ถือกับก้มป้าป้ามันมีอย่างเป็นของเฮาเพิ่นทำดอก
อืม
อาศัยเขาอยู่
แม่น
หลังจะบอกถึงอาศัยหลังเขาอยู่
แม่น
สักมือหนึ่งเขาก็ทวงขึ้น
เงินงวดหน้าอาจสิมาเลยเนาะ
เออเอาบ่
ภาวนาเนาะยายเนาะ
ภาวนา
อืมบ่ทันได้ฝันอีหยังเลย
อ๋อ
มิดอินซิม
จริง
ปลามีดปลาแถวบ้านผมเลยเนาะมีดปลาดอกไม้ไข่ อืมงวดนี้
เป็นกันด้วย
งวดนี้น่าจะ ตามช่วงโค้งสุดท้ายแล้วยายเนาะ
ครับ
อืมเพราะว่างวดเมื่อกี้ห้องรบกวนยายเกินไปหรือเปล่า
แม่น
อืมอืมอ่ะนะครับ
แล้วก็สิตามใจ
มันก็เลย มันก็เลยเปลี่ยนไหม
มามันเลยเพี้ยนเนาะ
จ้า
เอ่อนะครับก็สำหรับเอ่อพี่น้องช่องปลายเนาะอ่าคุณยายครับผมสองช่องก็ขอโทษขออภัยเนาะ
จ้า
อ่าเห็นอะไรแล้วมันผิดเนาะ
เออมันผิดไปแล้ว
ก็
แต่ว่าผู้ถือก็มีแหละเนาะ
อ่าอ่าอ่าเอา
ผู้ถือขึ้นเนาะ
สำหรับวันนี้ก็มาอ่าให้กำลังใจยายบ้านเฮาเนาะ
เออ
ครับ
นะครับถ่ายสดมีหยังฮอด เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย
โอ้ยก็ฝากความเสียใจน้ำลูกน้ำหลานหลายๆเด้ออย่างไรก็ อยากก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
ครับ
ที่หมด เงินหมดทองไปนำยายจังไดก็มันเป็นความฝันเลยล่ะเอ้ย
อืม
เออก็เบาๆไปแน่
เอา เออเอาไหมเอาไหม
มันก็เป็นของเฮาจังได๋ก็สิได้ดอก
ครับผม
เออ
อืม
อ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
ขอบคุณยาย
ครับผมขอบคุณ
ให้เรื่องให้แม่
หลายครับผมขอบคุณยายครับ
หลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าเออสวัสดีจ้า
ครับ